คุณผู้ชมครับ อย่างที่แอดเคยบอกไปในเมืองทองทีวีคอนเทนต์ก่อนหน้านี้นะฮะว่าโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ต้องการที่จะสานต่อพัฒนานักเตะดาวรุ่งของสโมสรเมืองทองของเรา เพื่อมาเป็นกำลังหลักให้กับเมืองทองในซีซั่นนี้รวมไปถึงซีซั่นถัดๆไปนะฮะซึ่งณตอนนี้ก็จะมีการเรียกนักเตะมาเสริมสร้างในส่วนของกล้ามเนื้อฟิตเนสเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดโค้ชมาริโอมองว่าคนไหนยังขาดก็อยากจะเรียกน้องๆคนนั้นนะฮะมาเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้เค้นศักยภาพของตัวเองออกมาให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ
เอาออก แล้วมามา มา หนึ่ง สองไว้โอ้โห ขึ้นดีมากเก่งไว้เก่งไว้เก่งค้างไว้ดีมากเก่งค้างไว้เก่งค้างไว้ล็อกหน้าท้องไว้เหมือนเดิมดีมากล็อกหน้าท้องไว้เหมือนเดิมยกไปเอานิ้วกดไว้อ่ะพยายามกดไว้ล็อกก้นไว้ เออใช่ ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ เอ๊ะหยุด
วันนี้นะฮะเราพาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศการเทรนนิ่งเพิ่มเติมของเจ้าซันกรวิทยาสา เจ้าแบงค์นะครับปุรเชษฐ์ ทอดสนิท แล้วก็สองผู้รักษาประตูดาวรุ่งของสโมสรกิเลนผยองอย่างเจ้าวิน เฉลิมพัฒน์พลอยแหวนรัตนา แล้วก็เจ้าเทปนะครับโสพลวิทย์รักชาตินะฮะก็เป็นการเทรนกับโค้ชพีเป็นการเพิ่มเติมในส่วนของฟิตเนสเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็จะได้ มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองล่ะครับ
เย้ เดี๋ยว สลับอีกทีนึง
ผมเอาไปสิบอันหนังสติก
เอาวิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆปล่อยยกไปขึ้นหนึ่งสองสามสองสามสี่ห้าค่อยๆปล่อยสองครั้งยกหนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆปล่อยเปลี่ยนยกหนึ่งสองสามสี่ห้าเปลี่ยนหนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆปล่อยยก หนึ่งสองสามสี่ ยกปล่อยหนึ่งสองสามสี่ห้า หมด สองสามสี่ห้าค่อยปล่อยปึ๊บ สองสามสี่ห้าค่อยปล่อยปึ๊บ สองสามสี่ห้าปล่อยปึ๊บ สองสามสี่ห้าปล่อย สี่ห้า ได้ ได้เลย เริ่มเริ่มไปเริ่ม ห้าวิไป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  ไปชูดี
ในกลุ่มที่มาเทรนนอกรอบแบบนี้นะฮะเมืองทองทีวีของเราก็เลยอยากจะจับเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์ ทอดสนิทนะฮะมาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวเล่นให้กับอยุธยา เอฟ ซี กับโค้ชโอ๊ตณัฐพรพันฤทธิ์ในซีซั่นที่ผ่านมานะครับก่อนที่ การเตรียมทีม ยู ยี่สิบเอ็ด Youth League ของโค้ชเจเจษฎาจิตสวัสดิ์นะครับแบงค์ก็อยู่ในชุดนั้นแล้วก็อาจจะมีเป้าหมายที่จะไปเล่นทีมในพันธมิตรของสโมสรเมืองทองนะครับแต่ว่าในช่วงการ training หรือช่วงของการ ฝึกซ้อม small size เนี่ยแบงค์โชว์ผลงานได้ประทับใจโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ก็เลยทำให้โค้ชโอนะฮะเรียกเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์ขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะตอนนี้ก็เกือบๆประมาณสักสามสัปดาห์แล้วนะครับที่แบงค์ได้มีโอกาสฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับแบงค์กันสักนิดหนึ่งนะฮะว่าบรรยากาศในการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นอย่างไรบ้างความหนักเนี่ยมันหนักกว่าเดิมแน่นอนอยู่แล้วละครับเพราะว่าซ้อมเพื่อเป้าหมายในการสู้ศึกไทยลีกสามไทยลีกสองอ่ะมันอีกเป้าหมายหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้เจ้าตัวต้องมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ที่ต้องบอกว่าบางวันเนี่ยฝึกซ้อมสองเวลาและแต่ละเวลาเนี่ยหนักมากๆด้วยนะครับแบงค์เองปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์ ทอดสนิทกันดีกว่าครับ
มาเริ่มมา มาสิบวิสิบวิสิบวิต่อแรงยังไม่หยุดไปไปดึงเข้ายังไม่หยุดแอนแล้วเข้ามาเร็ว เร็ว เริ่ม
กับน้องแบงค์นะฮะ
ครับผม
น้องแบงค์เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
เกือบเกือบเดือนที่อยู่กับทีมชุดใหญ่แบบจับพลัดจับผลูขึ้นมาเป็นยังไง
อ่า ใช่ ก็ ร่างกายฟิตขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> โดน train หนักเลยครับ
<laughs> เอางี้ตอนเนี้ยร่างกายมันแตกต่างจากสามอาทิตย์ที่แล้วยังไง
<laughs> ก็ฟิตขึ้นมากเลยครับแบบ
อืม
เขาให้ train เองอะไรแบบไป train กับพี่พีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ร่างกายก็ฟิตขึ้นเยอะเลยครับ
ครับก่อนอันนี้อยู่กับพี่โอ๊ตมันไม่ได้ฟิตเนสหนักขนาดนี้เนาะ
ใช่ครับ
เออ
อันนี้หนักมากครับ
เออ มีร้องอวยด้วย
<laughs> ใช่
แต่ก็ได้เพื่อตัวเราเองนะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ในส่วนของการฝึกซ้อมฟิตเนสมองว่าหนักขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับหนักขึ้น
เรากลับบ้านไปมีล้ามีปวดมีอะไรไหม
มีครับกลับไปก็หลับเลยครับ <laughs> กินข้าวเสร็จหลับเลยครับ
อืม อันนี้คือในเรื่องของฟิตเนส ทีนี้เป็นการฝึกซ้อมเกี่ยวกับฟุตบอลเราเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็เริ่มทันพี่เขาแล้วครับพวกพี่ๆเขาแล้วครับ
อืม ตอนแรกมันมีความต่างยังไง
ตอนแรกก็แบบตอนแรกมาแรกๆก็คิดแบบไม่ค่อยทันพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับหลังๆก็เริ่มชิน
เออ นี่ขนาด ขนาดแบงค์เป็นคนออกบอลเร็วอยู่แล้วนะ คิดเร็วทำเร็วอยู่แล้วนะ ไม่ทันเหรอ
ไม่ค่อยทันครับแบบพี่เขาเร็วกว่าครับ
อืม ความต่างที่เราได้เห็นจากพี่ๆเขาคืออะไรฮะ
อืม
ออกบอลแม่น
ใช่ครับพี่เขา ครอบครองบอลกันดีเลยครับ
อ่า คิดเร็วทำเร็ว
ใช่ครับ
แย่งยาก
ใช่ครับ
เออ นี่คือความต่างเนาะ อ่า แล้วในส่วนของ เอ่อ แท็กติกล่ะครับแบงค์ เพราะว่าบางทีพี่ดูโค้ชมาริโอ พี่ พี่ไม่ใช่นักบอล พี่งงนะ
ใช่ครับ
มีงงนะแล้วแบงค์งงไหม
ใช่ครับ ตอนแรกก็งงอยู่ครับตอนแรก <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้เล่นตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกๆครับ
เออ ตอนนี้เริ่มเข้าใจ
เริ่มเข้าใจแล้วครับ
เออ มันเป็นแท็กติกฟุตบอลสมัยใหม่เนาะ
ใช่ครับเขาให้สลับแบบเปลี่ยนกันเรื่อยไปเรื่อยได้
อืม บางทีมัน มันแฝงเขาเรียกอะไรอะ ความฟิตเข้ามาในตัวด้วย
ใช่ครับ
เป็นเกมฟิตเนสเข้ามาในตัวด้วย
ใช่ครับ
ก็ได้เรียนรู้แท็กติกใหม่ๆด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้เหมือนโค้ชมาริโอจะจับให้แบงค์ยืนตรงไหนเนี่ย
ยืน กลางครับกลางเป็นกลางเลยครับ
อืม อืม กล้าจ่ายบอลให้พี่ไหม
ก็เริ่มกล้าแล้วกล้าแล้ว
กล้าแบบเตะพี่ไหม
ก็
ก็ ก็มีบ้าง
ก็มีบ้างครับ
<laughs> แล้วเห็นความต่างไหมเราฝึกซ้อมกับซาดอร์อย่างเงี้ย หรือวิลเลียมพอฟหรือพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พีเตอร์อย่างเงี้ย
<laughs> ก็
เห็นอะไรได้อะไรเก็บเกี่ยวอะไรมาได้บ้าง
ก็เรื่องแบบ การอ่านเกมการจ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ดูครับคอยดูเขาตลอดนะครับ
ครับ เก็บนิดเก็บน้อยนะเอ่อ
ใช่ครับ
อาจจะมีบ้างที่เราแบบอาจจะจ่ายพลาดบ้าง
ใช่ครับ
ในเกมการฝึกซ้อมอาจจะโดนพี่บอกเฮ้ยแบงค์หน่อย แต่ว่าโอเค
ใช่ครับ
จ่ายพลาดบ่อยๆ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะไม่พลาด
ใช่ครับ
นะ แอบถามนิดหนึ่งเรื่องการเรียกทีมชาติอยู่ยี่สิบสาม แต่พี่ไม่รู้นะ ว่าถึงเวลาจริงแบงค์มีชื่อเล่นไทยลีกนี่สโมสรจะปล่อยหรือเปล่า เพราะอาจจะใช้แบงค์ในไทยลีกนะ
ครับ
แต่เอา เอารู้ชื่อก่อนเป็นยังไง
ก็ดีใจครับตื่นเต้นนะครับ <laughs> ก็ไม่คิด
อืม <laughs> ตื่นเต้นทำไม
ก็ไม่คิดว่าแบบจะได้จะมีอะไรเงี้ยมีชื่อ
อืม ก็เรายัง ยัง ยังเด็กอยู่เนาะเรายังอายุน้อยอยู่
ใช่ครับ
แต่ว่าเออถ้ามีชื่อก็ถ้าได้
ใช่ครับ
ถ้าเกิดสโมสรปล่อยก็ไปเต็มที่
ใช่ครับ
ตรงนั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ในเรื่องของการปรับตัวกับทีมนะ เป็นยังไงบ้าง อ่ะแน่นอน ไอ้เจ้าเทปเนี่ยรุ่นเดียวกัน
ใช่ครับ
แล้วกับพี่ๆคนอื่นนะ
ก็เริ่มก็เข้าเข้าหาพวกรุ่นพี่อะครับก็คุยกับพี่เขา
อืม อ่ะอย่างช่วงแรกที่ก่อนจะซ้อมจริงๆเล่นลิงแบบเล่น
เดาะบอล
ก่อน เออดาวันเนี่ยไปกลุ่มใครกลุ่มใคร
อะไร ก็อยู่บางวันก็เดาะนะครับบางวันก็เดาะกับพวกพี่เคนพวกเนี้ยครับ
อ่า โอ้
พวกพี่เคนพี่ต้าพวก
พี่เคนพี่ต้าก็ skill สูงเลย
เดาะบอลกัน ใช่ครับ
เราอย่าให้เผลอมาเรารอดด่ากัปตันสักครั้งหนึ่งหรือรอดมาแล้ว
<laughs> ยังเลยครับ
<laughs> อ่ะทีนี้ก็คือแล้วหลังซ้อมเราอยู่กับใคร
หลังซ้อมครับ
เขาจะมีเตะบอลชนคานนะบางกลุ่มที่ไม่ได้
ผม อ๋อผมเข้า
train ยิงประตู
ไปหาเนี่ยครับไปแช่น้ำน้ำไปแช่น้ำแล้วก็นวดนะครับ
เออ ครับเพราะว่าเรามาดีๆจากแบบซ้อมไม่หนักมาหนักเลยทีเดียว
ใช่ครับ มันล้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันล้าเลย
ก็ตึงๆให้ป้าเขานวดให้ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้ฟิตเนสร้องโอ๊กอาร์กอยู่คนเดียวเออเอาเอาสักคำเลย
ใช่
<laughs> โอเคตั้งใจนะครับแบงค์
ครับผม
โอเคครับให้กำลังใจครับ
ครับ
thank you ครับน้องครับ
ขอบคุณครับ
แบงก์ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆดาวรุ่งของสโมสรกิเลนผยองของเรารุ่นหลังๆนะฮะได้เห็นเจ้าแบงค์หรือพี่แบงค์เนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับจริงๆแล้วช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้ถูกเรียกตัวมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปลงทีมฝึกซ้อม small size หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วโชว์ผลงานได้เข้าตานะครับ น้องๆก็อาจจะมีโอกาสที่ได้กระโดดข้ามขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เลยนะฮะอย่างเช่นเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์ ทอดสนิทนะฮะนอกจากจะได้ขึ้นมาฝึกซ้อมเพื่อเตรียมลุ้นในการออกสตาร์ทมีชื่อเล่นไทยลีกกับทีมเมืองทองชุดใหญ่แล้วนั้นนะฮะเจ้าตัวยังถูกเรียกไปฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอีกด้วยล่ะครับก็อย่างกรณีของเจ้าแบงค์เนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในอะคาเดมี่ของสโมสรเมืองทองของเราในหลายต่อหลายรุ่นเลยนะครับ เชื่อเถอะครับว่าถ้าเกิดคุณมุ่งมั่นคุณตั้งใจคุณมีเป้าหมายมีโกนะฮะที่จะพัฒนาตัวเองนะครับทางสตาฟโค้ชทีมงานนะมองเห็นนะครับแล้วก็จะดึงน้องๆขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่และดีไม่ดีถ้าเกิดโชว์ผลงานได้ดีในการ training การฝึกซ้อมก็อาจจะมีชื่อในการออกสตาร์ทกับทีมชุดใหญ่เมืองทองด้วยนั่นเองล่ะครับอ่านะฮะนี่คือคอนเทนต์ดีๆที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากครับ
อ่าดึงเข้ามา ยืดยืดไปสุดยืดไปสุดแล้วขาไม่แตะพื้นขาไม่แตะพื้นยกขาขึ้นเลย โอเค เดี๋ยว สลับอีกทีนึง เอาอีก